สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของพลอยนะคะ เนื่องจากคลิปที่แล้วเนี่ยพลอยลงคลิปทัวร์ Singapore Management University ไป ก็คิดว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะอยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยที่พลอยเรียนอยู่ วันนี้พลอยก็เลยชวนเพื่อนๆอีก4คนเนี่ยมาแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับมหาลัยที่เราเรียนอยู่ SMU นั่นเองค่ะ ส่งเสียงปรบมือหน่อยเร็ว วันนี้เนี่ยเพื่อนๆของเราทั้ง4คนสวยๆทั้งนั้นเลยเนาะก็มาจากต่างชั้นปีแล้วก็ต่างโรงเรียนกัน ก็ขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ ว่าพลอยกับน้องพิมพ์เรามาจากคณะ
Business Management ค่ะ
ก็คือบริหารธุรกิจนั่นเอง ส่วนพี่ๆ2คนที่อยู่ตรงนี้พี่แพรกับพี่
เบลค่ะ
เบล
คือเราสองคนเรียน Econ นะคะปีสี่ปีสามเหมือนกัน
ค่ะ และสุดท้ายนะคะ แต่ไม่ท้ายสุดหรือเปล่า เรียนอยู่คณะอะไรคะ
<laughs> เรียนอยู่บัญชีค่ะชื่อกุ๊กอยู่ปีสามค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะเราก็จะมาให้ความรู้เจาะลึกเกี่ยวกับคณะที่พวกเราเรียนอยู่ แล้วก็เกี่ยวกับ general แบบคำถามทั่วไปที่คนอ่ะอาจจะมีเกี่ยวกับเรียนมหาลัยที่สิงคโปร์ ก็หวังว่าจะเป็นการแบ่งความรู้ให้ความรู้ให้กับทุกคนได้นะคะ ซึ่ง SMU เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่ค่อนข้างพิเศษกับมหาลัยทั่วไปเนาะ มันไม่เหมือนจุฬาหรือว่าธรรมศาสตร์
ใช่
เพราะว่าของเราเนี่ยจะถูกเรียกว่าเป็น specialized university ซึ่งก็คือมีทั้งหมดกี่คณะ
มีทั้งหมด 6 คณะนะคะ ก็คือจะมี Business Management มี Accountancy มี Information System มี Social Sciences Economics แล้วก็อันสุดท้ายนี่คืออะไรนะ
รอ
รอ <laughs> ถูกต้อง
เราก็เลยจะมาถามกันเนาะว่าคณะเนี่ยเราเรียนอะไรกันบ้าง แล้วก็มี major อะไรที่เราสามารถเลือกที่จะเรียนได้บ้างค่ะ เริ่มกันที่คณะแรกที่พลอยกับพิมพ์เนี่ยเรียนอยู่นะคะ นั่นก็คือคณะ
Business Management หรือว่าบริหารธุรกิจนั่นเองนะคะ
พวกเราก็จะเรียนเกี่ยวกับการบริหารธุรกิจทั่วไปเนาะ ซึ่งเราก็จะมี major หลักๆอยู่ทั้งหมดตั้ง8 major
ใช่ แต่ก่อนอื่นเลยก็คือทุกคนเนี่ยไม่ว่าใครก็ตามไม่ว่าจะเลือก major อะไรก็ตามเนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยยังไม่ต้องเลือก major ก็คือเราสามารถเรียนได้จนถึงปี2จนกระทั่งแบบว่าจบปี2แล้วถึงค่อยเลือก major ก็ได้แต่ว่าถ้าใครอยากเลือกก่อนเนี่ยก็คือได้เหมือนกัน
ใช่
ทีนี้ทุกคนเนี่ยก็จะมีสิ่งที่ต้องเคลียร์ที่เรียกว่า University Core ซึ่ง subject พวกนี้ก็คือจะเป็นแบบวิชา basic ของแต่ละ major ที่เราสามารถ
อืม
take ได้แล้วก็ดูว่าเอ๊ะเออ major นี้ใช่สิ่งที่เป็นตัวเราหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ
อืม
โอเค ดังนั้นคณะของเราเนี่ยก็คือมีทั้งหมด8 major ด้วยกัน major แรกก็คือ finance นี่ก็ตรงตัวนิดนึงก็คือแบบการเงินเป็น major ของพิมพ์เองนะคะ
เรียนอยู่ อือหือ
แล้วก็มี quantitative finance ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ Advanced กว่าหน่อยๆ อาจจะเน้นแบบเน้น
ค่ะ
coding เน้น programming ด้วย แล้วก็มีการคำนวณเยอะกว่า มี calculus อะไรแบบนี้นะคะ อันที่ 3 เอาเป็น operations management ซึ่งก็คือ
Management
major ของพี่พลอยนะคะ major นี้ทำอะไรบ้างคะ
ใช่หลายๆคนก็อาจจะสงสัยนะว่า operation management คืออะไรเพราะแบบมันกว้างมากหลักๆก็คือแบบว่า
อืม
operate แบบ business ยังไง เช่นแบบวิชา logistics supply chain แบบว่าอะไรที่มัน warehousing ที่มันค่อนข้าง technical หน่อยๆ
อืม
แต่ก็ค่อนข้างท้าทายอยู่เหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มี human resource นะคะ อันที่ 4 ก็คือประมาณว่าก็คือเรียนเกี่ยวกับการ manage คนในบริษัทว่าทำยังไง
คัดเลือกคนนู่นนี่นั่น
ใช่ แล้วก็มี communications management ซึ่งก็เน้นเป็นแบบ PR เราจะ communicate กับ public ยังไง
ใช
อันที่ 6 ก็จะมีเป็น
่
marketing ซึ่งก็ฮอตฮิตเหมือนกันนะคะ
ฮอตฮิตมาก
ใช่การตลาดใช่
เป็นแบบเป็น major ที่ฮอตฮิตมากที่นี่
อันที่ 7 ก็คือ strategic management ซึ่งก็คือ
แนวแบบ consulting แบบว่า
ใช่การแบบเป็นพวกกลยุทธ์อะไรต่างๆ มี framework ที่เราต้องเรียน
เรียนเกี่ยวกับแบบ case study แบบ Harvard Business อะไรอย่างนี้
แล้ว ก็มี theories มี framework ที่เราต้อง follow through
ใช่ค่ะ
แล้วก็อันสุดท้ายเป็น entrepreneurship
entrepreneurship
ซึ่งก็คือเน้นเกี่ยวกับการแบบการบริหารธุรกิจของตัวเอง
ธุรกิจด้วยตนเองใช่
in general ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็หลักๆคณะบริหารธุรกิจก็จะมีประมาณเท่านี้เนาะถ้าใครอยากจะมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะคะเดี๋ยวทางเราจะมาช่วยตอบแล้วอาจจะทำคลิปก็ได้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เบลกับแพรก็จะมาพูดเกี่ยวกับ Econ นะคะ แล้วกุ๊กก็จะมาพูดเกี่ยวกับaccountancy เริ่มใหม่เริ่ม
งั้นเราก็มาพูดถึงเรื่อง major ละกันค่ะ ก็คือ Econ ก็มี3 major นะคะ ก็คือที่เป็น specialize ก็มีหลักๆมีHealth Economics and Management ก็คือเกี่ยวกับว่าเวลาไปจัดการบริหารในเวลา health sector แบบไปที่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นพวก insurance อะไรพวกนี้ก็คือ health economics แล้วก็มีdata
อืม
science ก็คือเกี่ยวกับ stats แล้วก็ data science big data อะไรพวกนี้
อืม
แล้วก็อีกอันหนึงก็คือเป็นที่ต้องการอย่างมาก แล้วก็มีน้อยก็คือ actuarial science
ค่ะคือ
ก็คือเป็น stats เยอะมากแล้วคือ
ภาษาไทยคือ
<laughs> คณิตศาสตร์ประกันภัยใช่ก็คือเป็น
คณิตศาสตร์ประกันภัยค่ะ
major ที่ยากๆแล้วก็เป็นถ้าเกิด คนอื่นที่ไม่ได้ major พวกนี้ก็จะเป็น economics in general
ค่ะคือถ้าไม่ specialize ก็แค่เป็น economics
อืมใช่ค่ะ
ค่ะสำหรับนักเรียนบัญชีนะคะก็เราไม่จำเป็นต้องเลือก major ค่ะแต่ว่า เราก็จะคล้ายๆเด็ก business ก็คือจะมี compulsory subjects ที่เราต้อง take ก็จะแบบว่าเราก็จะเรียนทุกอย่างที่เกี่ยวกับบัญชี financial accounting audit tax อะไรพวกนี้แล้วก็เราก็ต้อง take business subjects ด้วยประมาณ8-9ตัว ก็แบบพวก finance นู่นนี่อะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมี electives อันนี้ก็คือเราก็จะแบบ go into detail in some of the area like audit หรือว่า tax อะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบพวก advanced subject ค่ะ แล้วก็จะมีพวก valuation อะไรพวกนี้ด้วยค่ะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร เพราะว่าจะไม่เลือก <laughs> One thing ที่แบบว่า พิเศษหน่อยสำหรับเด็กนักเรียนบัญชีที่ SMU นะคะ ก็คือSMU เนี่ย co กับprofessional body ซึ่ง สอบผ่านเกิน 50%สำหรับfinals ก็คือเราก็จะได้ exemption ตอนที่แบบว่าเราไปสอบเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนแบบสอบ
Exemption
ใบอนุญาตแบบได้ cert อะค่ะ เออ ก็จะได้ exemption แบบ 12 ตัวจาก 15 ตัว อืม
ว้าว
ค่ะ แต่ก็คือ final ก็คือยากมากๆซึ่งก็ไม่ค่อยจะผ่านกันเท่าไหร่
ใช่ เปอร์เซ็นต์มันเยอะด้วยใช่ปะ
ใช่เปอร์เซ็นต์มันเยอะแล้วมันก็ยากเพราะว่าแบบ ก็ต้องออกข้อสอบให้มันยากเท่าๆกับข้อสอบที่แบบทาง
อืมใช่
professional body เขาออก
ใช่
ซึ่งถ้าสอบผ่านก็คือผ่านเลยใช่ก็ไม่ต้องไปสอบอีกรอบ
ก็คือผ่านเลย อืม
ค่ะ
แล้วก็คำถามต่อมาที่หลายๆคนเนี่ยก็คงจะสงสัยว่าเราเรียนที่สิงคโปร์เนี่ยสไตล์การเรียนการสอนของเรามันแบบแตกต่างจากไทยยังไงคือของประเทศไทยเราก็ไม่ค่อยรู้เนาะแต่ว่าเราก็รู้ว่า SMU ของเราเนี่ยมีหลายๆอย่างที่พิเศษจากมหาลัยทั่วๆไปนั่นก็คือที่สำคัญที่สุด
Seminar style เย
Class part ไม่ใช่เหรอ
้
เออ นั่นแหละ
Seminar style กับ class part ไม่คนอื่นก็
โอเคมันทั้งคู่
เออทั้ง
มีเออ
มันก็คือทั้งคู่
สองค่ะ
ใช่ก็คือเราจะมีการแบบว่า20ถึง15ถึง25%ของเกรดของเราเนี่ยมาจากสิ่งที่เรียกว่า class participation
ใช่ทีนี้ class participation ก็คือประมาณว่านักเรียนเนี่ยจะต้องมีการยกมือตอบคำถามครูใช่ participate ใน discussion มีการโต้เถียงกันระหว่างเรียนซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะในมหาลัยนี้เลยไม่ว่าจะคณะไหนก็ตามส่วนใหญ่แล้วแล้วก็seminar style room เนี่ยก็คือในหนึ่งห้องเนี่ยนักเรียนจะไม่ได้มีเยอะมากเหมือนแบบเลคเชอร์ทั่วไปที่มีแบบเป็นหลักร้อยนักเรียนในห้องเราก็ตกประมาณ
45
25ถึง45คนประมาณนั้นค่ะใช่
อ่าใช่ใช่ ซึ่งก็คือทุกคนชอบ class part กันไหมขอความรู้สึกนะคะ
คนนี้คนนี้ชอบที่สุด
ตั้งแต่เรียนมาไม่เคย class part เลยค่ะ
คือมันแบบบรรยากาศการเรียนมันค่อนข้างกดดันเนาะคือ
มัน intense
ทุกคนแบบมี40กว่าคนแล้วก็แบบโดยเฉพาะวิชาเช่นวิชาที่มันค่อนข้างเครียดเช่นแบบ business law ใครเรียนมาพวกเราสามคน
ก็ทุกคนทุกคน
โดยเฉพาะ business นะคะแบบจะแข่งกันพูดค่ะ
จะแข่งกันพูดใช่ก็คืออาจารย์ก็จะบางอาจารย์อ่ะเขาก็จะแบบว่าเขาไม่ได้เขาอาจจะแบบว่าให้นักเรียน expect ให้นักเรียนเรียนที่บ้านก่อนแล้วก็ให้มาเถียงกันที่โรงเรียนฉะนั้นน่ะเราก็จะมี TA หรือว่า Teacher Assistant ก็คือผู้ช่วยคุณครูซึ่งก็คือรุ่นพี่ของเราหรือว่าเพื่อนเรารุ่นเดียวกันที่เขาจ้างมาเนี่ยบางวิชาเขาก็จะแบบมานั่งจดเลยว่าเฮ้ยเขาพูดอะไรบ้างพูดเยอะไหมพูดกี่ครั้งซึ่งมันก็
ใช่เขาก็จะ keep track ขนาดนั้นเลยนะ
มีทั้ง
ใช่ค่ะ
คะ
มันค่อนข้างแบบมีข้อดีและข้อเสีย
แล้ว คนที่แบบอายอะค่ะก็จะแบบเออพอคนเขาแบบเถียงกันพูดแล้วคนที่แบบอายก็คือแบบไม่ได้พูดอะค่ะ
เอ ซึ่งมันก็มีข้อดีและข้อเสียเนาะคือมันก็ฝึกให้พวกเราแบบพูดเก่งขึ้นเยอะอะไรเงี้ยอาจจะต้องแบบมีความกล้าหน้าด้านยกมือคุยกับอาจารย์แต่ว่าข้อเสียของเราคือบางครั้งมันก็ไม่มีอะไรจะพูดจริงๆแต่ว่ามันก็
ก็คือยกมือ class part for the sake of like
เหมือนเออเหมือน I agree with that person ก็ค่ะ
class part
ใช่แต่ว่าก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ SMU เนี่ยค่อนข้างที่จะภาคภูมิใจมาก
อีกข้อหนึ่งของมหาลัยนี้นะคะก็คือ เรามีระบบที่เรียกว่า bidding system มันทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าไปเรียนกับนักเรียนในปีอื่นๆได้ประมาณว่าอย่างเช่นว่าวิชานี้เนี่ยมัน แบบคนส่วนใหญ่ที่เรียนเป็นปี4แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าปี2บิดเข้าไปเรียนไม่ได้ก็คือเราสามารถเข้าไปเรียนกับคนในแต่ละชั้นได้และเราก็จะสามารถเจอคนจากคณะอื่นๆได้เช่นกันเพราะว่ามันก็จะมีหลายวิชามากที่ คุณสามารถเลือกเรียนใน โรงเรียนของคณะอื่นๆได้ใช่
อย่างพวกเราห้าคนคนละปีก็มีเรียนกันมาด้วยกันมาหมด
มี
ใช่
แต่ว่าบาง
แล้ว
mod มันก็จะมี prerequisite ก็คือว่าไม่ใช่ว่าอ๋อใครจะเข้าไป bid ได้ก็คืออ๋อคุณต้องเรียน mod นี้คุณจะเข้าไปได้แต่ว่านี่ก็เป็นแค่ restriction เดียวแล้วก็เงินเงินที่เราได้ e money ของเราก็คือเป็นแค่สอง restriction
โอเคค่ะ เรื่องต่อไปที่เราจะพูดถึงนะคะก็คือเรื่อง CCA จากที่เห็นเนี่ยคือมีคนหนึ่งหายไปนะคะ
ใครอะนั่นก็คือ
เบลนะคะเบลก็คือไปทำ CCA ตอนนี้ตอนมีใครจะอธิบายเกี่ยวกับ CCA ได้บ้าง
ก็คือ CCA ย่อมาจาก Co-curricular Activity นั่นก็คือกิจกรรมเสริมนอกเหนือจากการเรียนอย่างที่แบบประเทศไทยก็เหมือนจะมีชมรมนู่นนี่นั่นเนาะก็ทางมหาลัยสิงคโปร์เนี่ยเราก็ไม่ได้เรียนอย่างเดียวเราก็มีคลับต่างๆเช่นกันซึ่งคลับมันก็จะแบ่งหลักๆเป็นอะไรบ้างคะ
ใช่ เป็นสี่กลุ่มใหญ่ๆนะใช่สี่กลุ่มหรือเปล่าก็คือมันจะมีคลับแนวแนว sports กับ musical instruments ก็คือประมาณว่ามีคลับเต้นคลับร้องเพลงคลับ
Entertainment.
ใช่ entertainment อันที่สองจะเป็นคลับแบบ academic คลับ academic ก็คือเหมือนเป็นคลับแบบ เกี่ยวกับ finance ประมาณว่าเข้าไปเรียนวิธี
เคส
invest แข่ง case competition train เด็กไปแข่งขันนู่นนี่นั่นอันนี้จะเป็น academic นะคะ แล้วก็จะมีคลับแนวแนวเป็น special interest ก็คือเหมือนหลักๆก็จะมี community service เหมือนเราไปช่วยเหลือคนอื่นอะไรแบบนี้ แล้วก็จะมีคลับแปลกๆอยู่ under อันนี้ด้วย
Wine appreciation ชอบนี้มาก
ใช่เช่นแบบชมรมดื่มไวน์หรือว่าชมรมแบบไปกินข้าว
DJ Stereo Meta
ใช
อะไรอย่างงี้ก็คือ่ มีหมด
บอร์ดเกม
ใช่อะไรแบบนี้ใช่ค่ะแล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นคลับที่เป็นคลับของแต่ละโรงเรียนซึ่งสิ่งที่เขาทำก็คือพวก executive committee หรือว่า organizing committee แล้วแต่ว่าจะเรียกอะไรนะคะเขาจะมีหน้าที่จัดอีเวนท์ที่ represent โรงเรียนนั้นแล้วก็อาจจะเป็น welfare event give out give away อะไรแบบนี้ใช่
ใช่ แล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็มี
International Club
อ๋อใช
ซึ่ง่ก็คือที่เราอยู่ก็คือคลับ
ไอคอน
ไอคอน
Icon
ใช
ค่ะ
โฆษณา
่
มาจาก
ให้ฟรีเลยนะไอคอน
มาจากคำว่า
International Connections
international connection
ซึ่งก็คือเป็นคลับที่แบบว่ารวมแบบเป็นประเทศประเทศประเทศ ซึ่งพวกเราทุกคนเนี่ยก็อยู่คลับที่เรียกว่ายิ้มสยามไทย Cultural Club ก็คือเป็นคลับที่เรา host event เกี่ยวกับประเทศไทย แล้วก็เชิญชวนคนที่สิงคโปร์เนี่ยให้มาเรียนรู้วัฒนธรรมไทยด้วยกันคลับที่นี่เยอะมากๆ งั้นเราก็มาถามกันเถอะว่าแต่ละคนเนี่ยอยู่คลับอะไรกันบ้างเริ่มจากคนนี้
อ่ะอ๋ออยากจะเกริ่นก่อนนะคะว่าที่จริงแล้ว SMU เนี่ยมีคลับประมาณ200กว่าคลับนะจำได้ว่าแบบตอนเข้ามาปีหนึ่งก็คือแบบ
คือมันเยอะมาก
ต้องเข้าคลับไหนก็คือเลือกไม่ถูกเลยเพราะว่าเยอะเกินคือใช้เวลาแบบนั่งอ่านว่าเอ้ยคลับนี้คืออะไรนานมากกว่าจะเลือกได้เลือกได้ก็ต้องผ่าน through like
อืม
interview process อะไรอย่างนี้ด้วยก็คือมันก็ไม่ได้เข้าได้ง่ายๆนะคะสำหรับแต่ละคลับ อ่ะก็สำหรับตัวพิมพ์เองตอนปีหนึ่งก็คืออยู่ยิ้มสยามนะคะตอนที่พิมพ์อยู่ปีหนึ่งเนี่ยพิมพ์ทำเป็น honorary general secretary แล้วสมัยนั้นก็คือพี่พลอยเป็น president แล้วหลังจากนั้นปีที่สองพิมพ์ก็ขึ้นเป็น president แล้วพิมพ์ก็ทำงานอยู่กับกุ๊กก็คือเรา work ด้วยกัน2ปีเหมือนกัน ทีนี้ นอกจากนี้พิมก็อยู่คลับที่ชื่อว่า Avante Consulting มันเป็นแบบ ก็คือเหมือน consult ก็คือเขาจะ train เราให้เราไปแบบว่า consult SME ไปช่วยเขาแก้ไขปัญหานู่นนี่นั่น แล้วก็มีคลับที่ชื่อว่า City SMU Financial Literacy เขาก็จะ train เราเกี่ยวกับเรื่องแบบว่าสิ่งที่จำเป็นทางด้าน finance ว่าแบบว่าเออควรจะมีความรู้ทางด้าน investment หรือว่าทางด้านแบบว่าการ plan สำหรับการเกษียณเกษียณใช่ อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เขาก็จะเราสามารถพอเราจบ training นั้นแล้วเราสามารถออกไปเป็นเทรนเนอร์แล้วก็ไป train ให้กับนักเรียนที่อยู่ในแบบช่วงมัธยมอะไรแบบนี้ได้เหมือนกันค่ะ ก็จะมีประมาณนี้
ส่วนพวกเราสามคนก็หลักๆก็จะยิ้มสยามเนาะเพราะว่าแบบพูดตรงๆว่าแบบเรียนที่เนี่ยมันค่อนข้างหนักนิดนึงฉะนั้นการที่เราจะ balance แบบว่าชีวิตในการทำ CCA กับแบบการเรียนเนี่ยมันค่อนข้างเป็นสิ่งที่หนักแล้วก็แบบ balance ยากมากซึ่งเอาจริงๆมาแบบส่วนมันก็มีคนที่แบบไม่มี CCA มันเป็นเรื่องปกติหรือว่ามันจะมีคนที่แบบเป็นเด็กกิจกรรมจ๋าแบบเหมือนประเทศไทยไปเลยซึ่งนี่คือจะเป็นตัวอย่างของเด็กกิจกรรมนะคะส่วนพวกเราสามคนก็อยู่ยิ้มสยามหลักๆ แล้วก็นอกจากนี้ก็คือพลอยกับพี่แพรเนาะตอนปีหนึ่งอะอยู่คลับที่เรียกว่า
Broadcast and Entertainment
ซึ่งก็คืออะไรคะ
ก็คือ BE ก็คือมีห้า wing ก็คือหลักๆก็คือมีMC ก็คือ AJ เพื่อนเราอยู่คือนักเรียนไทย
มี Campus TV
ที่ Campus TV แล้วก็
Campus Radio แล้วก็มี
อือหือ ที่เราอยู่คือ
ที่เราอยู่ Event and Backstage ก็คือ Event and Backstage เนี่ยก็คือเป็นแบบว่าเคยเห็นพวกคนคุมเสียงใส่ชุดดำต่อสายไฟติดลำโพง
อืม อืม ใช่เรานี่แหละ
พวกเราอะอยู่คลับนั้นค่ะก็คือเวลามีอีเวนต์อะไรเนี่ยพวกเราก็ใส่ชุดดำทั้งตัวนั่งคุมเสียงนั่งเปิดไมค์นั่งเอาเทปมาแปะก็ประมาณนั้นทำอยู่ปีหนึ่ง
อืม อืม set speaker นะคะอืม
ใช่รู้จักกันจากคลับนี้เนี่ยแหละ
ใช่แล้วก็มีอีกอันหนึงคืออะไรอ๋อ
ใช่ อันสุดท้าย มาคอมพี่เขาก็อยู่พลอยไม่ได้อยู่
Marcoms ก็คือเกี่ยวกับ Marketing อะไรพวกนี้ก็คือ organize อะไรพวก PR อะไรพวกนี้
ใช่ โอเคก็ถ้าสมมติใครสนใจที่จะเข้าชมแบบเข้ามาเรียนที่ SMU เนาะเราก็มีชมรมมากมายแต่ก็รู้ได้ว่าเราไม่สามารถเลือกได้ทุกอย่างเพราะว่าเราก็ต้องบริหารเวลาเหมือนกันแต่ก็พวกเราทุกคนก็มีความสุขโดยเฉพาะแบบชมรมยิ้มสยามซึ่งเป็นแบบเป็นชมรมบ้านของแบบเหล่านักเรียนไทยที่มีอยู่น้อยนิดที่นี่นะคะ
ค่ะแล้วก็อีกคำถามหนึ่งซึ่งเป็นคำถามที่คิดว่าทุกคนก็น่าจะอยากรู้ก็คือ culture ที่นี่เขาเรียนกันหนักไหม ก็มันก็ depends ว่าแบบแต่ละคนก็คือแบบ มี strong background ไหมอย่าง for example ก็คือเราเนี่ยมาจากไทยแล้วก็แบบเรียนโรงเรียนไทยมาตลอดอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเรื่องภาษาเรื่องอะไรอย่างงี้ก็จะแบบว่าเป็นเรื่องที่เป็นหนึ่งในเขาเรียกว่าอะไรอะ
Limitations.
เออ limitation เพราะฉะนั้นเราอาจจะแบบต้อง spend more time to study like comparing to others ที่แบบว่าเขาอาจจะใช้เวลาแบบน้อยกว่าเรา เออเพราะฉะนั้น เวลาส่วนใหญ่เราก็จะใช้ไปกับการเรียนการอ่านหนังสือ ส่วนบางคนถ้าเกิดแบบว่ามีแบบ background strong หน่อยก็อาจจะใช้เวลาแบบว่าอ่านหนังสือน้อยหน่อยแต่ว่าแบบ in general ก็คือคนที่นี่เรียนหนักมากๆจริงๆ
ใช่
อืม
คือแบบอยากขอแบบว่า culture shock แบบว่าอย่างแรกที่เข้ามาก็คือพอเข้ามาเรียนที่นี่ปุ๊บนะแบบปีหนึ่งปีแรกก็คือปกติอะเวลาเราอยู่เมืองไทยเราอ่านหนังสือแบบว่าใกล้ๆสอบเราค่อยอ่านแบบโดยเฉพาะมัธยมอะไรเงี้ยเออที่นี่ก็เป็นเหมือนกันนะเพื่อนสิงคโปร์ก็บอกแบบเขาก็ชิลกว่าเนี้ยแต่พอมาที่นี่ก็คือแบบว่าตั้งแต่
ใช่ ใช่ใช่เหมือนกัน อืม
week แรกตั้งแต่ week สองคือแบบห้องสมุดเต็ม
ใช
คือช็อก่มากคือทุกคนแบบฉันจะไม่อ่านหนังสือที่ห้องสมุดฉันจะไม่อ่านหนังสือที่ห้องสมุดแล้วแบบว่าบางวิชาอย่างเช่น business law เงี้ยทุกคนก็คือ pre-read อ่านมาก่อน
ใช่มันต้อง pre-read
ยกมือมาเถียงกันในห้องอะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่แบบเป็นสไตล์ที่มันค่อนข้างแบบดุดัน intense เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แบบว่าพวกเราเนี่ยเข้ามาแบบว่า track ถ้าเราแบบมาโดยตรงจากเมืองไทยพวกเราก็จะอายุน้อยกว่าคนอื่นๆใน batch ซึ่งคนอื่นแบบว่าโดยเฉพาะที่เนี่ยเรียนวิชาชีพหรือว่า polytechnic มันแบบเป็นเรื่องปกติหลายๆคนก็จะมีความรู้แบบเกี่ยวกับเรื่องวิชานั้นอะมากกว่าเราฉะนั้นเราก็ต้องแบบแข่งกับคนพวกนั้นด้วยมันก็เลยใช่
อ๋อแล้วมันก็จะมีเรื่อง exemption ด้วยคือถ้าเกิดเป็นเด็กอินเตอร์เนี่ยก็บางคนก็อาจจะแบบไม่ได้แบบว่าวิชายกเว้นเลยเพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง take แบบ36 units ใช่ปะในขณะที่แบบเด็ก poly บางคนถ้าเกิดเขามาเนี่ยเขาก็อาจจะได้ exemption แบบ maybe up to like five six
ก็คือไม่ต้องเรียนวิชานั้นเลย
เออเพราะฉะนั้นแบบ แต่ละเทอมเฉลี่ยแล้วเขาก็จะเรียนวิชาแบบน้อยกว่าเราอย่างแบบบางเทอมเราอาจจะต้องเรียน5ตัวคนอื่นอาจจะแบบเรียนแค่4ตัวเออมันก็แล้วแต่ว่าเราแบบ plan ยังไง manage ยังไง
ใช่
เอาวิชาหนักกับเบามารวมกันหรือว่าอะไรเงี้ยเนาะเออ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือมีคนถามว่าคนสิงคโปร์เรียนกับคนสิงคโปร์เป็นยังไง
เพราะว่าแบบเกือบ 80%ของนักเรียนที่เราเรียนด้วยก็คือเป็นคนสิงคโปร์เรียนหมดเลย
ก็จะบอกว่าคิดว่า culture มันทำให้เขามีความแบบมีความ competitive สูงมากดังนั้นแบบก็คือมันก็ reflect ใน environment ของ uni อยู่แล้วก็คือว่าเราเข้ามาแล้วเราเห็นว่าเออทุกคนแบบตั้งใจอ่านหนังสือมากทุกคนขยันมากแต่ข้อดีของอันนี้ก็คือเหมือนมันทำให้เรา push เองเหมือนกันเหมือนเราเข้ามาใช่ไหมถ้าเราไม่อ่านเนี่ยคือเดิมทีเราก็แบบ behind อยู่แล้วแล้วแบบว่าเข้ามาแล้วถ้าไม่อ่านอีกก็คือแบบอ๋อไม่รอด ดังนั้นมันก็เหมือน push ให้เราก็ต้องขยันเหมือนกันเราก็ต้องแบบอ่านหนังสือเหมือนกันต้อง work hard เหมือนกันซึ่งมันก็เหมือนดัดนิสัยเราด้วยในระดับหนึ่งก็เลยคิดว่ามันก็มองได้สองแบบ
ใช่แล้วยิ่งแบบว่าคนที่นี่คือตอนแรกๆเข้ามาเราก็อาจจะกลัวแบบว่าเออเขาอาจจะไม่ต้อนรับเราอะไรเงี้ยซึ่ง มีบ้างแต่ว่าเป็นส่วนน้อยเพราะว่าแบบนอกจากเขาจะมีแบบว่าไอคอนคลับที่พวกเราอยู่เนี่ยก็จะมีคนสิงคโปร์ที่แบบเปิดรับกับวัฒนธรรม
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็จะมีแบบว่าคนสิงคโปร์ที่แบบเอ้ยอยากแบบว่าอยากเข้าหาเราเราเป็นคนไทยเราแบบอยากจะเรียนรู้ภาษาอยากให้เราแนะนำอาหารนู่นนี่นั่นก็อยู่ไปเรื่อยๆมันก็เป็นสังคมที่ดีแต่แค่จะค่อนข้างแบบว่า
ใช่
independent แบบมันจะไม่ตัวติดกันเหมือนแบบเราอยู่เมืองไทยว่าเฮ้ยกลุ่มนี้เราต้องอยู่ fix กลุ่มนี้เพราะว่าแบบเวลาเราเรียนอะเราเรียนกันแบบเวลาเราลงวิชาเรียนเราปกติคนเขาไม่ลงเรียนกันตลอดด้วยกันตลอดเวลาเกือบทุกคนอยู่แล้วเราก็เรียนแยกๆบางคนก็ลงคนเดียวแบบเนี้ยก็ลงคนเดียวบ่อยอะไรเงี้ยก็จะเจอคนใหม่ๆคนเลยแบบว่าไม่ค่อยติดกันว่าเจอก็แบบ
ใช่
say hi เหมือนอยู่อเมริกาอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าความรู้ที่พวกเราเนี่ยมาพูดกันเนี่ยก็อัดแน่นเยอะกันเลยทีเดียวก็หวังว่าทุกๆคนเนี่ยจะได้รับความรู้แล้วก็อยากที่จะมาเรียนที่ประเทศสิงคโปร์นะคะเพราะเป็นประเทศที่แบบว่าใกล้กับประเทศไทยมากแล้วก็การศึกษาเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นอันดับต้นๆของโลกกันเลยทีเดียวก็มาจอยพวกเรานะคะเพราะคนไทยน้อยมากๆใช่ไหมทุกคน
ต้องการคนเพิ่มมาอยู่ด้วยกั่นนะคะ
ใช ค่ะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็ถามพลอยถามทุกคนในนี้ได้เลยนะคะคอมเมนต์ down below ตรง YouTube ตรงนี้ได้เลยค่ะงั้นก็ขอลากันไปก่อนเจอกันคลิปหน้าถ้าเราทำนะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
Okay, I love you. Bye bye.